King. กษัตริย์ King. กษัตริย์ King. กษัตริย์
Good afternoon, everyone. <laughs> My name is Thirai. The word today is king แปลว่าพระราชา ภาษาม้ง ฟัวตาย King spell as KING. King แปลว่าพระราชา ภาษาไทย พระราชา ภาษาม้ง ฟัวตาย Example sentence: I am the king of Kianai. แปลว่าฉันเป็นพระราชาแห่งบะเกียนาย Example sentence: I am the king of Kianai. แปลว่าฉันเป็นพระราชาแห่งบะเกียนาย Example sentence: I am the king of Kianai. แปลว่าฉันเป็นพระราชาแห่งบะเกียนาย ฮ่าฮ่าฮ่า I am the king. ข้าคือพระราชาแห่งดอยลูกนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า